กว้างดีมากเลยชอบชอบชอบ
ค่ะ
เอ๊ะน้องจ๋า
ขา
ช่วยแนะนำรถอีซูรุ่นนี้พี่หน่อยเด็ก
ได้เลยค่ะ รถคันนี้นะคะ คือสุดยอดยนตรกรรมที่เหนือกว่าคำว่าปิกอัพค่ะ All New Isuzu D-Max รุ่น Highlander 2 ประตูค่ะ เครื่องยนต์เนี่ย 1.9 DDI Blue Power Gen 2 นะคะกำลังสูงสุด 150 แรงม้า ออกตัวเร็วขึ้น เร่งแซงเร็วขึ้น ตอบสนองการใช้งานทุกรูปแบบเลยค่ะ
แม่หนูนี่นะทั้งสวยทั้งตลกเลยนะเนี่ย <laughs> แม่ดีไซน์เขาสวยดีเนาะ
ใช่ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเขาออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานทุกรูปแบบเลยนะคะ ทั้งบึกบึนปราดเปรียวโฉบเฉี่ยว สะกดทุกสายตาด้วยค่ะ
แม่สุดยอดจริงๆนี่สิถึงสมกับคำว่าพลานุภาพพลิกโลก
โอ้โห สงสัยพี่เนี่ยชอบรถเราจริง ๆ นะคะจำสโลแกนได้ด้วย
พี่แฟนพันธ์แท้อีซูซุตัวจริงอยู่แล้ว
นุ้ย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 มานี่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 นั่ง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 นุ้ยมานี่หนูเราไปหนูเราไปนุ้ยนุ้ย
คุยกับเพื่อนแป๊บหนึ่งนะ เอาพี่หลุย
เฮ้ย
มีอะไรอ่ะ
นี่
จิ๊บสวัสดี
พี่มีเรื่องตื่นเต้นมาเล่าให้ฟังเมื่อวานเนี่ยพี่ไปเที่ยวสวนสัตว์นะกำลังเดินมันเพลินอยู่เลยฝรั่งก็สิตกลงไปในบ่อจระเข้
เฮ้ยพี่เห็นหรือเปล่า
เห็นดิ
แล้วพี่ก็เลยกระโดดลงไปช่วยเขา
พี่มันนึกได้ว่าจระเข้ ผลไม้
เป็นฝรั่งผลไม้ โห ลุ้นจะตกใจบ้าปะเนี่ย
นี่พี่หลุยถ้าผมเป็นพี่หลุยนะผมจะโยนพริกกับเกลือไปให้ไอ้เข้กินด้วย
ไอ้นี่เมฮาแล้วพาเครียดทั้งคู่เลย
พี่บ้า
เอาหลุย
เอาไปไหน
บ้า
หลุยไม่เป็นหลุย
บ้า
พี่บ้าพี่ไปแล้ว
โอ้ยจะไปไหนแล้วนี่ตั้งใจมาดูรถนะโถเอ้ย
เอาดูเลย